มาเลยครับเรามาปวดหัวกับ ลาวพัฒนาเย็นนี้ครับผมลาวพัฒนาเย็นนี้เรามาปวดหัวกันนะครับจะทันหรือไม่ทันก็ยังไม่รู้นะครับ วันที่แปดทับสิบเอ็ดทับหกเจ็ดวันที่แปดทับสิบเอ็ดทับหกเจ็ดมาแล้วครับ น้อยทั่วไปน้อยทั่วไปครับแปดหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ อ่าหนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง แปดแปดหนึ่งศูนย์แปดครับ แมวน้อยครับผมมาแล้วครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเลยครับกับ ลาวพัฒนาลาวพัฒนาครับผมเกตศูนย์แปดศูนย์เกต สามหนึ่งครับผมมานะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับมาแล้วครับ อืม นี่ครับมาแล้วครับ อืม ไปต่อครับไปต่อครับไปต่อครับนั่นเป็นรัฐบาลไทยครับ รัฐบาลไทยดูดีๆเลยนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านไม่ได้ว่ากันครับให้ดูไป ผสมผสานกันไปครับ ผมมาแล้วครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับนี่ครับ วันที่แปดมาอีกแล้วครับลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนาวันที่แปดมาอีกแล้วครับผมนี่ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ วันที่แปดอดงนาเพลินครับอดงนาเพลิน อดงนาเพลินเข้าแปดหกตรงๆครับผม อย่าลืมว่าอดงนาเพลินเข้าแปดหกตรงๆนะครับ วันศุกร์ที่วัน อ่าวันพุธครับวันพุธที่หกบ่ครับ กันจำได้เนาะครับเนาะจำไม่ได้ก็ว่าเป็นหยังครับ เข้ากันไปตรงๆครับแปดหกแปดหกครับผมโอ้ยครับเขาครับเขาเนี่ยครับ อืมไม่แรกกี่เป็นจังไดเนาะพี่น้องเอ้ย เบิ่งนะครับเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วตรงๆครับผม อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ ผมบ่ได้ว่ากันนี่นะครับเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันไปเลยครับบ่ได้ว่าครับอืม นี่ครับผม แปดเจ็ดหนึ่ง แปดเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดเจ็ดหนึ่งแปดครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ อนุ่งนะเพลินนะครับ อย่าลืมนะครับ ตัวกันมีหนึ่งหนึ่งสามหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งสองครับผมมาแล้วมาแล้วครับผมอืม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับอืม นี่นะครับเอา เอาเด้อครับเด้อ แปดเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งครับผมอืม วันที่แปดครับเอาเรามาดูนี่ครับมาดูกันอีกครับว่าวันที่เก้ามีอะไรกันบ้างครับโอ้วันที่เก้ามาแล้วครับ วันที่เก้าก็มาแล้วครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ผมวันที่เก้า วันที่เก้า ห้า สี่เก้า สี่เก้า ห้าสี่ห้าเก้าโอ้ยสวยมากเลยครับสวยมากเลยครับเงาตัวนี้สวยมากนะครับ อ่าตัวกันมี สี่หก ห้าหกเก้าเก้าครับผมมาแล้วครับชอบก็ จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับบ่ได้ว่ากันนะครับเนาะ อืม โอกลูกเลยมนหนาหนาวโอ้ โห โอ้โหครับเอา พอจัดขัดก็ผ่านไม่ได้ว่ากันครับ เออวันที่เก้าครับวันที่เก้าทับสิบเอ็ดทับหกเจ็ดวันที่เก้าทับสิบเอ็ดทับหกเจ็ดมาแล้วมาแล้วครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับอืม เอาเลยนะครับเออ ครับอ๋อ ห้าสี่เก้าสี่เก้าห้าสี่ห้าเก้าครับผมตัวกันมี สี่หก ห้าหกเก้าเก้าครับผมมาเร็วครับผมวันที่เก้าครับ เดี๋ยวไปถึงกับวันที่สิบครับผมไปถึงกับวันที่สิบกันหน่อยครับว่าวันที่สิบ เขามีอะไรกันบ้างครับผมอืม วันที่เก้าโอ้วันที่เก้าอาจจะมีของอดงนาเพลินยังมีไหมครับเออยังมีของอดงนาเพลินวันที่เก้าครับ มาแล้วครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม ครับเอาครับเอา ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเนาะวันที่เก้าครับผม มาแล้วมาแล้วครับหกเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดเฮ้ยครับ ทำไมมาสวยอย่างนี้ครับหกเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดสวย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 มากเลย เจ็ดแปด อ่าเจ็ดหกหกหกเจ็ด แล้วก็ เอ่อ หกแปดครับผมตัวกันมี หนึ่งสามหนึ่งเก้าหกสามครับผมมาแล้วครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ อ่ามาเลยครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันไปครับ อ่าไม่ได้ว่ากันเนาะครับเนาะอ่า วันที่เก้าครับผม อ๋อดงนาเพลินครับอ่ะไปต่อกันเรื่อยๆครับ วันที่ สิบไปเลยครับ อืมนี่ครับเราไปดูวันที่สิบเลยครับไม่ได้ว่ากันครับ อ่ามาครับดูกับกันเลยครับวันที่สิบครับผม อ่า อันนี้เป็นรัฐบาลไทยครับผมมาแล้วครับรัฐบาลไทยนี่ดูเลยนะครับ กิ๊บหลุดครับกิ๊บหลุดครับ กิ๊บหลุดกิ๊บหลุดนี่ครับเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเลยนะครับเด้อ มาแล้วครับมาแล้วชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ วันที่สิบทับสิบเอ็ดทับหกเจ็ดวันที่สิบทับสิบเอ็ดทับหกเจ็ด เก้าแปดศูนย์เก้าแปดศูนย์แปดศูนย์เก้าแปดเก้าศูนย์ครับผมมาแล้วครับวันที่สิบอย่าลืมนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ เก้าแปดศูนย์แปดศูนย์เก้าแปด ศูนย์เก้าครับผมวันที่สิบมานะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ วันที่สาม แล้วก็ตัวกันครับสามศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์ครับผมวันที่สิบมาเลยครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับวันที่สิบครับผมเอา มาดูอีกครับมาดูไปเรื่อยๆครับอืม วันที่ครับวันที่สิบเอ็ด วันที่สิบครับมาอีกแล้วครับ วันที่สิบ เมื่อกี้เป็นของแมววันที่สิบของแมวน้อยทีนี้เป็นของอดงนาเพลินครับอดงนาเพลินนะอดงนาเพลินมะละกออร่อยครับอดงนาเพลินมะละกออร่อยมากครับนี่ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเลยเลยนะครับ นี่ครับอดงนาเพลินมะละกออร่อยครับผมนี่มานะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้ครับ เก้า เออนี่ครับอ่ะ เก้าสี่สามสี่สามสี่เก้า เก้าสามครับผมมาแล้วครับชอบก็จัดการก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ตัวกันมีสี่แปดหก แปดแล้วก็ สี่ หกครับผมมูยครับชอบก็จัดการวัน วันที่สิบ วันที่เก้าแนวทางสวยมากเลยครับแนวทางสวยๆเลยครับวันที่สิบวันที่เก้าที่สิบครับผมนี่ ไงครับเอ้า รัฐบาลไทยชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับอันนี้คือเป็นแนวทางของรัฐบาลไทยครับ ดูเลยนะครับรัฐบาลไทยของอดงนาเพลินมาตัวไหนบ้างครับ แปดเจ็ดศูนย์ แปดเจ็ดศูนย์แล้วก็ หนึ่ง สี่หนึ่งศูนย์ บ้างกันครับ ของอดงนาเพลินครับผมเป็น แนวทางของรัฐบาลไทยครับผม อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับผม รัฐบาลไทยอดงนาเพลินมาแล้วมาแล้วครับ ลาวพัฒนา ก็ยังอยู่ครับผม นี่ครับอย่าลืมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ เออ อืมครับเอา เราจะดูวันที่สิบเอ็ดนิดนึงครับจะหมดเวลาครับเอาวันที่สิบเอ็ดมาแล้วครับครับอ่ะ ดูไปนิดนึงครับวันที่สิบเอ็ดกับลาวพัฒนาวันที่สิบเอ็ดถ้าชอบก็ ดึงลงมาเย็นนี้ก็ได้ครับถ้าอ่าแล้วจะจิตใจครับจิตใจมาครับเจ็ดสี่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 เจ็ดสี่ หนึ่งห้าสองสี่เจ็ดแปด เจ็ดห้าครับผมวันที่สิบเอ็ดกับลาวพัฒนาครับผม มาอีกแล้วครับนี่ครับแมวน้อยแมวน้อยกับลาวพัฒนามาแล้วครับ มานะครับสอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเลยครับลาวพัฒนากับแมวน้อยครับผม อ่าลาวสตาร์น้อยทั่วไป น้อยสามัคคีน้อยพัฒนา ลาวพัฒนามาแล้วครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ มากันเต็มๆมากันเนื้อๆครับ โทร ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์แปดสอง เจ็ดเจ็ดสามห้า ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์แปดสอง เจ็ดเจ็ดสามห้า ทำบุญด้วยนะครับอดงนาเพลินแมวน้อย แมวน้อย